สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยวันศุกร์นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้วันศุกร์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรสองเลราไวย์มวยไทยพบกับทางด้านโล่ทองกรวยในเมืองยิมพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรอุบลสบางครุพบกับทางด้านเทวดาเล็กหรือเจ้าเทวดาน้อยทอเมืองเถินมวยไทย คู่ที่3คู่ที่2พบกันที่น้ำหนัก 128 ปอนด์นะครับ คู่ที่3ก็จะเป็นธีรพงศ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมพบกับทางด้านเด่นผาด่าง แดงรถดีพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์และปิดท้ายรายการโดยคู่เอกนะครับเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีน หรือเจ้าเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณพบกับคู่ปรับเก่านะครับแก้วกังวาลวีเคเขาใหญ่ คู่นี้พบกันมาแล้ว3ครั้งผัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้งแล้วก็เสมอมาครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเพชรสองเลกับทางด้านโล่ทอง เรทเปิดมาให้ทางด้านโล่ทองเป็นต่อ19คู่ที่2เพชรอุบลกับเทวดาเล็กนะครับเพชรอุบลเป็นต่อ32ธีรพงษ์เด่นผาด่างธีรพงษ์เป็นต่อ32แล้วก็ เพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนเป็นต่อแก้วกังวานในราคา 11.8 นี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @pk24 ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมแนะนำผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093005 ผมพร้อมให้คำแนะนำ ทุกๆท่านเลยนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะคู่แรกนั้นเพชรสองเลราไวย์มวยไทยตัวนี้ก็หนักแรง แต่ว่าช้านิดหนึ่ง โล่ทองวันนี้การทำตัวจะเป็นรองนะครับฝีมือดีหลากหลายสูงยาว ฉลาด ต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนครับท้ายๆจะพลิกแพ้ถ้าแพ้ก็คือพลิกแพ้ราคาค่อนข้างแพง เข้าไปที่โล่ทองกรวยในเมืองยิมเข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ผมชอบไปที่โล่ทองกรวยในเมืองยิม คู่ที่2เพชรอุบลสบางครุเจอกับเทวดาเล็ก คู่นี้เทวดาเล็กนี่ซ้ายเนียนหนักแรง สู้ดีนะครับหลักเหลี่ยมดีส่วนเพชรอุบลนี่หนักแรงเตะขาต่อยหมัดแต่ว่ารูปร่างดูจะ ค่อนข้างจะไม่ได้เปรียบใครนะครับวันนี้เรทเปิดมาเป็นต่ออยู่ที่32ต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้ ปลายๆก็ขยับขยายเอานะครับผมชอบไปที่เพชรอุบลสบางครุ คู่ที่3ธีรพงษ์ไกรสุภพบ็อกซิ่งยิมกับสูงยาวเข่าแหลมส่วนเด่นผาด่างนี่ฝีมือดีหลากหลายหนักแรงทุกลูกแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างคู่นี้ผมชอบไปที่ธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม น่าติดตามครับ คู่เอกของรายการวันนี้เป็นการพบกันครั้งที่4ครับผัดแพ้พัชนะมาแล้วก็เสมอกันมา เพชรรุ่งเรืองในเข่าในแข็งแกร่งซ้อมสจารุวรรณที่ศรีสะเกษนะครับส่วนแก้วกังวานเนี่ยฝีมือดีหลากหลายเก๋าเกม คู่นี้ใกล้เคียงกันเรทเปิดมาค่อนข้างแพงไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองแต่ว่ารอเข้าราคาเบียดเพราะจะกินแก้วกังวานนี่กินยากหน่อย ต้นนี้เบียดแน่นอนเพราะว่าแก้วกังวานฝีมือดีฉลาดรวดเร็วจะชนะคือท้ายๆ หน้าเสือดี เดินจับเดินทีน่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายๆนะครับผมชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนรอเบียดท้ายๆสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับชอบไปที่โล่ทองกรวยในเมืองยิม ต้นๆไปก่อนแน่นอนเข้าไล่ริมหมกตัวบางทุน คู่ที่2ชอบไปที่เพชรอุบลสบางครุหนักแรง รุ่นนำนอกได้ปลายๆก็ขยับขยายเอานะครับถ้าไม่ลงไม่หล่น คู่ที่3ชอบไปที่ธีรพงศ์ไกรศิระบบบ็อกซิ่งยิมสูงยาวเข่าแหลมน่าติดตามและคู่เอกรายการวันนี้เจ้าปฏิเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีน รอเบียดท้ายๆขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้ผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ